1 คนนะครับ เหลือ1 คนกับ1 คน ได้มาเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยเวลาคูณ2ไปนะครับ ได้เท่าไหร่เวลาคูณ2ไปแล้วกันนะ โอเคนะครับ พร้อมนะฮะ พร้อมนะ พร้อมนะ
สีเขียวพร้อมมากนะ
พร้อมนะฮะ
ตั้งท่ารอแล้ว ตั้งท่ารอ
1 2 3เวลาไปครับ ไปครับ ไปครับ ไปครับ
เร็วเลย วู้ ปรมาจารย์ด้านการใส่ท่อนบนนะคะ นี่โอ้โหขอโทษด้วยสีเขียวสีเขียวมาแรงมากสีเขียวนำไปแล้วตอนนี้ โอ้โห ท่อนล่างฮึบฮึบฮึบถึงเข่าถึงเข่าก่อนนี่ เรียบร้อยพอพอขึ้นมาหมุนหมุน เออไป ไป ถอดออกอีกแล้วก็ใส่ใหม่อีกใส่ใหม่ใส่ใหม่ใส่อีกอีกรอบหนึ่งโอ้โหตัวแทนหมู่บ้านโอ้โหทำให้ดูเมื่อกี้ไม่ได้มาเล่นๆเราใช้เป็นจริงๆนั่นแหละนั่นแหละโอ้โหเป็นไงล่ะมือโปรมือโปรทั้งถอดและใส่นี่ นี่ขวาเรียบร้อยเก็บทรง นี่นี่โอ้โหเน้นตะเข็บด้วยโอ้โหกลับด้านก่อนด้วยโอ้โห เวลาเหลือเยอะกลับด้านก่อนเอ้าลง
เดี๋ยวเยอะไปแล้วเยอะไปเอาลงเอาลงเอาลง
เออ
เอาลง
ไป
เอาลงเยอะไปแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอเคโอเค ว้ายว้ายว้ายถอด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 เย้